สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมครืนพรานหนุ่มน้อยนะครับผม เมื่อนี้พรานหนุ่มน้อยกับมีคือมารีวิวก่อนส่งนะครับผม จะมาอธิบายรายละเอียดของครืนแต่ละ บ่วงขนาดไหน ว่าไปใช้งานแบบใดนะครับผมใส่ร่วมกันได้ยังไงนะครับผม ก่อนอื่นผมบอกเลยครับซื้อหนึ่งชุดนะครับผมรับประกันว่าคุ้มแน่นอนนะครับผม คุ้มเพราะอย่างเพราะว่าเล่นได้หลากหลายรูปแบบนะครับ อันนี้คือสำหรับครืนพรานหนุ่มน้อยนะครับเขาว่าเบิง ท่านแรกที่สั่งเข้ามาก่อนนะครับก็ตีเป็นชุดแรกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่นสั่งมา2ชุดนะครับชุดละ31หลัก2ชุด รายละเอียดผมอธิบายให้ฟังนะครับ รายละเอียดคือ หลักเป็นหลักสแตนเลสนะครับผมบ่เป็นสนิมนะครับผม อันนี้ ส่วนหลักความยาวของหลักนี่จากนิ้วสี่ผมสี่หัวหลักนี่มาหาปลายแหลมนี่6 นิ้วครึ่งนะครับผมหลักสแตนเลส 2.4 มิลนะครับ บ่ค่อยงอง่ายนะครับผมถ้าว่างอได้บ่ก็งอได้อยู่ครับแต่ว่าก็บ่ค่อยได้งอล่ะครับเวลาติดไก่ติดหยังนะครับผม ขนาดบ่วงนะครับผม4นิ้ว2ชุดนี้นะครับเพิ่นสั่งมา2ชุดนะครับผม บ่วง4นิ้วต่อปลาย PE นะครับผม ต่อไป PE N 90 ปอนด์นะครับผมห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับผม นี่นะครับ การใช้งานนะครับ2ชุดนี้เพิ่นเจาะจงมาอยู่นะครับผมว่าเพิ่นจะไปใส่กับนกไก่นาพร้อม แล้วก็ดักทางไก่พร้อมนะครับผม แต่ว่าต่ออีลุ่มก็ต่อได้อยู่ครับแต่ว่าก็สิมีข้อเสียเปรียบอีลุ่มคือ นิ้วอีลุ่มนี่มันเวลามันย่างเข้าบ่วงเขามันสิกางนิ้วนะครับนิ้วอีลุ่มมันยาวมันก็สิเสียเปรียบหน่อยนึงนะครับผม อาจจะส่งผลต่อการติดนิ้วนะครับผมอาจจะติดขาหน่อยมากนะครับผมสำหรับบ่วง4นิ้วนะครับผม ถามว่าต่อได้บ่อีลุ่มต่อได้ครับผม แต่เปอร์เซ็นต์ติดนิ้วมีสูงนะครับผม แต่การออกแบบผมออกแบบมาให้ติดนิ้วไก่ได้อยู่นะครับผม ผมก็บ่แน่ใจว่านิ้วนกจะเอาอยู่บ่อยู่นะครับผมอันนี้ผมให้คำตอบบ่ได้แต่ว่าต่อนก ไก่นาเฮานี่ 100% นะครับผมต่อไก่ก็ 100% นะครับอีลุ่มมีข้อแม้น้อยนึงนะครับคือผมบอกนะครับนิ้วอีลุ่มมันยาวนะครับ สองชุดนี้นะครับเพิ่นสั่งเข้ามา เพิ่นเจาะจงมาอยู่นะครับผมสิเล่นไก่นากับไก่ป่าเฮานะครับผม มาเบิ่งชุดนี้นะครับผม ชุดนี้มัน เจาะจงเข้ามาเป็น บ่วง5 นิ้วนะครับผมเพิ่นต้องการไปเล่นอีลุ่มนะครับแล้วก็เล่นไก่ป่าได้นะครับเล่นนกกวักก็เล่นได้นะครับแต่ว่าอาจจะบ่ติดดีปานใดนะครับผม มาเบิ่งรายละเอียดตัวนี้นะครับตัวนี้ลักสเตนเลสด้วยกันนะครับผมความยาวจากหัวลักมาหาปลายลัก7 นิ้วนะครับผม7 นิ้ว เอ็น90 ปอนด์นะครับต่อไป PE ห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัติด้วยกันนะครับผมทุกชุดที่ผมเฮ็ดจะเป็นห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับผม ต่อไป PE ปุ่มน้อยๆสั้นๆนะครับผม อันนี้ชุดนี้จำนวน35ลักนะครับผมเพิ่นจะไปต่ออีหลุมนะครับฮอดยามไก่ก็ไปต่อไก่นะครับผม บัดนี้มาเบิ่งชุดนี้ครับ ชุดนี้ <coughs> เป็น35ลักนะครับผมขนาดบ่วง4นิ้วครึ่งนะครับผม ลักสแตนเลสนะครับผมคือกันนะครับหัวลักมาหาปลายลัก6นิ้วครึ่งนะครับผม ใน3ชุดนี้ผมจะอธิบายไปพร้อมกันนะครับเพราะว่ามันขนาดเดียวกันตัวนี้ก็คือกันนะครับบ่วง4นิ้วครึ่งนะครับจำนวน31ลักนะครับผม ความยาวของลัก จากหัวลักมาหาปลายลักกับ6นิ้วครึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นบ่วง4นิ้วครึ่งคือกันนะครับ ความยาวจากหัวลักมาหาปลายลัก กับ6นิ้วครึ่งนะครับจำนวน35ลักนะครับชุดนี้35ลักชุดนี้31ลักอันนี้35ลักนะครับผม อันนี้4นิ้วครึ่งนี่ ครบจบนะครับผมสำหรับผมเนาะเท่าที่ผมสัมผัสแล้วก็ใส่งานมาพร้อมแล้วลูกค้าใส่งานมานำแน่นะครับผม คือเล่นไก่หน้าก็ได้เล่นอีหลุ่มก็ได้เล่นไก่ป่าก็ได้นะครับผม อันนี้สามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับไก่ป่านี่ เราสามารถไปดักทางก็ได้ล้อมตัวเมียก็ได้ล้อมตัวผู้ก็ได้นะครับผม นี่นะครับคือข้อดีของ4นิ้วครึ่งนะครับผม ถามว่าในบรรดา4นิ้ว5นิ้ว4นิ้วครึ่ง อันไหนดีที่สุดนะอันไหนควบคุมที่สุดนะครับผมถ้าประเภทติดไว้ผมยกให้4นิ้วนะครับ ยกให้4นิ้ว อันนี้ ถ้าประเภทเล่น ในบรรดาล้อมไก่หรือว่าล้อมนกเป็นอีหลุ่มหรือว่าไก่ผมยกให้5นิ้ว นะครับผมในบรรดาล้อมนะครับผมยกให้5นิ้ว แต่ว่าถ้าไปเฮ็ดทางบ่แนะนำ5นิ้วนะครับผมมันบ่ค่อยติดดีนะครับผม วันนี้ มา4นิ้วครึ่งควบคุมไว้นะครับมันควบคุมไว้หมดนะครับผมออกแบบมาให้ควบคุมไว้หมดบ่ให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งเสียนะครับดักทางได้ล้อมไก่ตัวผู้ตัวเมียได้ต่อนกควักนกอีหลุ่มได้นะครับ อันนี้สำหรับ4นิ้วครึ่งนะครับผม แต่ถ้าที่เจาะจงดักทางผมแนะนำ4นิ้วนะครับเจาะจงไปดักทางไก่แนะนำ4นิ้วแต่ถามว่ามันมีผลเสียอย่างบ่มีผลเสียครับ มันก็ล้อมตัวผู้ตัวเมียได้ปกติ อย่าลืมว่าบ่วงน้อยส่ำใด ขนาดของบ่วงเล็กเท่าไหร่ไก่ยิ่งไม่ระแวงนะครับผม นี่นะครับยิ่งเล็กยิ่งติดดีนะครับผมต้องเข้าใจไว้นะครับผม อันนี้เป็นอย่างคือว่าติดดีนะครับระยะเอ็นมันบ่ยาวนะครับผมก้าวขาก้าวเดียวก็ติดแล้วครับอันนี้ต้องใส่เวลาใส่5นิ้วนี่ต้องย่างคิดไล่ก็2ก้าว ยัง4นิ้วครึ่งก็ยกก้าวหนึ่งถึงก้าวครึ่งนะครับติดแล้วครับผม อันนี้ สำหรับ ครืนพรานหนุ่มน้อยนะครับอธิบายให้ฟังรายละเอียดนะครับผม งานทุกชุดเป็นระบบล็อกขาอัตโนมัตินะครับ ระบบล็อกขาอัตโนมัติบ่ได้ลงคลิปโดนอะไรก็เลยบ่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับยังเฮ็ดอยู่ตลอดนะครับ บ่ได้ห่างหายไปไสนะครับ ในนี่จะเป็นลักสแตนเลสหมดนะครับ งานผมจะเป็นลักสแตนเลสหมดนะครับ ยกเว้นลูกค้าสั่งบ่เอาสแตนเลสก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งก็คือราคาต่ำลงมานะครับผม งานทุกชุดนะครับเก็บปลายทางนะครับ บ่มีมัดจำบ่มีหยังทั้งสิ้นสามารถยกเลิกได้ถ้ารอบ่ไหวหรือว่าช่วงนี้มันยังบ่มีคิวหลายนะครับได้เร็วนะครับช่วงฤดูกาลต่อไก่จะคิวหลายเนี่ยก็ต้องผู้ถ่าก็ขอบคุณหลายๆแล้วครับผู้เพิ่นบ่ถ่าเพิ่นยกเลิกหยังก็บ่ได้ว่ากันนะครับผมส่งเจ้าอื่นได้นะครับผม ท่านก็บ่ได้สูญเสียเงินนะครับผมแต่ก็แค่เสียเวลารอของซื่อๆนะครับผม อันนี้ก็ต้องขออภัยในการที่ว่ารอของแล้วถ้ารอบ่ไหวก็ยกเลิกผมก็บ่ว่ากันนะครับ อันนี้ครับผมที่ส่งมื้อนี้นะครับจำนวน6ชุดนะครับผม ประจำวันที่2นะครับผมวันที่2เดือนมิถุนายนเฮานะครับผม นี่นะครับรายละเอียดคือผมอธิบายให้ฟังนะครับถ้ามือใหม่หรือว่า มือเก่า เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้โทรปรึกษานะครับสั่งค่ายใดโทรปรึกษาค่ายนั้นก่อนครับก่อนท่านสิเอามาเล่น เพราะหยังเพราะว่ามันจังคุ้มค่าในการใช้งานของท่านนะครับอย่าลืมว่า1ชุดเป็นเงินบ่หน่อยนะครับผม1ชุด มันหลายกว่าค่าแรงเขาเฮ็ดงานมื้อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นท่านสั่งท่านต้องได้คุ้มนะครับผมอันนี้ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับผม สำหรับท่านที่ อยากหัดเล่นหัดหยังนะครับผม ก็สิแนะนำให้นะครับว่าเล่นชุดจังใดเล่นบ่วงเขาใดถือจักชุดนะครับอย่างมือใหม่ผมแนะนำถือ2ชุด2ชุดแนวไหนนะครับที่ถือ4นิ้วกับ4นิ้วครึ่งนี่พอแล้วครับจบเลยครับผมบ่ต้องไปสรรหาคืนเพิ่มอีกแล้วครับนอกจากว่าถ้าบ่ขี้คร้านปักก็ถือสัก3ชุดหล่นนะครับ นี่นะครับผม สนใจก็โทรเข้ามาเบอร์โทรขึ้นไว้หน้าจอนะครับผม นี่นะครับงานมาอธิบายให้ฟังนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับผมมื้อนี้ก็จบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ